แท้แด แท้แดแท้แด สวัสดีจ้า พี่ลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ไม่เช้าแล้วแม่สาย วันนี้น้องก็มาผิดเวลาไปนิดนึงนะจ๊ะ ขออภัยด้วยนะแม่นะ สวัสดีค่ะ พี่ๆ วันนี้น้องอ้อมจะมาไลฟ์ W53 จ้ะพี่จ๋าสเวตเตอร์คอกลม จ้ะพี่ มาแม่ โปรลดพัน โปรลดพันแม่ W53 สเวตเตอร์คอกลม นะจ๊ะ เรามาดูพร้อมๆกันนะแม่ เรามาดูมาชมพร้อมๆกันนะจ๊ะ พี่จ๊ะ เฮ้ยแกป้าเลยเว้ย แม่เฮ้ย Star Wars น้องเห็น Star Wars พี่ จ๊ะ มาแม่มา สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่ๆวันนี้น้องอ้อมมาไลฟ์ W53 จ้ะพี่สเวตเตอร์คอกลม แบ่งครึ่ง 45 โลให้นะจ๊ะ เดี๋ยวน้องอ้อมนะ โชว์ให้ดูแม่ โชว์ให้ดูทุกตัวตัวนี้แกปป้าเลยนะ แกปป้าเลยนี่น้องอ้อมเห็น Star Wars ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยแม่ เฮ้ย Star Wars แม่ Star Wars มาจ้ะพี่ มาจ้ะพี่โปรลดพันนะจ๊ะโปรลดพันนะจ๊ะ หุยตัวนี้อะไรแม่น่ารักจัง ก็ยังไม่สบายอยู่เหมือนเดิมนะแม่นะยังไม่ว้าย หุยพี่ชีอินเว้ย เราดู ความจึ้งความจังหนีแม่ มา เรามาดูมารับชมมาพร้อมกันจ้ะคุณพี่ W53 สเวตเตอร์คอกลม มาเดี๋ยวน้องอ้อมเริ่มเลยนะแม่นะน้องอ้อมเริ่มให้เลยนะตัวนี้ Star Wars น้องอ้อมเริ่มให้เลย พี่ ตัวนี้นะโปรลดพันไปเลยนะพี่ โปรลดพันไปเลยนะพี่ตัวนี้แกปป้าตัวนี้แกปป้า มาดูพร้อมกันแม่โอ้ยแกปป้าอีกแล้วสเวตเตอร์คอกลมจ้ะสเวตเตอร์คอกลมนะจ๊ะใครจะสั่งก้อนใหม่สั่งได้เลยนะแม่นะ Cinema Club ใครสั่งก้อนใหม่สั่งได้เลยนะจ๊ะ สั่งก้อนใหม่สั่งได้เลย เฮ้ยอะไรนี้เนี่ยสกรีนนี่โอ้ยพี่ยุ้ยสวยมาก ยังไม่เห็นเลย เฮ้ย สวยนะ อะไรนะเบสบอล บอแมนวะ ปักกระทึบกระทึบแม่ ชีอินซานตาคลอส ซานตาคลอสพี่อุ้ยแขวนให้หน่อยได้ปะซานตาคลอส ซานตาคลอสโอ้ย GU คุณพี่จ๋า โหตัวนี้หล่ออ่ะ GU ไซส์ L พี่ตัวนี้หล่อมาก มีกระเป๋าหน้าด้วย ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยจ้าเฮ้ยสกรีนครับผม สกรีนครับผม เขาทุ่มเทกับการทำงาน <laughs> อันตาซินไม่แจกไม่จ่ายนะจ๊ะ
บาดเจ็บดูแลตัวเอง
สกรีนใช่จ้ะไม่มีคนพาไปโรงพยาบาลเด้อ
แอนตาซินไม่จ่ายนะ
พี่ยุ้ยซาร่า ซาร่าแม่ซาร่าซาร่าครอบอะพี่ยุ้ยดูดิ
ไม่สวยวะ มันจะเข้าไหมอะ
นี่ถ้าไม่เอาไม่แขวน
ไม่เข้า
ถ้าหนูใส่ให้ดูได้หนูใส่ให้ดูแล้วเนี่ย แต่ว่าหนูใส่ให้ดูไม่ได้ไง
ไม่มีมาเหมาจ่าย
ใช่จ้ะพี่จิ๋ม ดูแลตัวเองนะจ๊ะ ใครไม่มีแฟนก็ดูแลตัวเองนะจ๊ะ ถึงมีแฟนก็ต้องดูแลตัวเองจ้ะ เยี่ยม เนื้อโฟม พี่จ๋าเนื้อโฟมอ่ะพี่ยุ้ยไฟเอาเลยนะ เนื้อโฟมไฟเอาอ่ะพี่ยุ้ยสุดยอด พี่ยุ้ย อ๋อ นึกว่ายังไม่มาไง
มาแล้ว
อ๋อมาแล้วเนาะโอเคโอเค
บอกแกไม่ได้เลย ใจเย็นนะ
แซวเขาอ่ะแม่ จริง ๆ นะ เอาจริงทำงานที่นี่นะ ถ้าไม่ได้แกล้งเขานะ หนูนอนไม่หลับ ต้องได้แกล้งอ่ะทุกวัน นี่สกรีนค่ะพี่สเวตเตอร์คอกลมจะแม่ป้ายวานนะจ๊ะ เจ็บคอเหมือนเดิม พูดน้อยเหมือนเดิม นะจ๊ะพี่ๆ เนี่ยโหทำไมมันหล่อจังวะพี่ตัวเนี้ย โคตรหล่อ <laughs> หนูเห็นเขาเดินออกมาเมื่อกี้แป๊บนึงแล้วเขาก็เดินเข้าไป ชอกโกราฟิน น้องอ้อมแบ่ง 45 โลให้นะแม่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 คุยกับน้องอ้อมได้นะจ๊ะ <laughs> I love you <laughs> เนื้อโฟม วีกี้วีกี้วีกี้เราไม่มดเราไม่กรามนะแม่ <laughs> พูดเยอะจังเลยวะพี่ยุ้ยทำไมไม่คุยกับหนูอะ
คุยไปมันก็ไม่ได้ยินไหมอ้อม
<laughs> มูซิงแหวะเฮ้ยพี่ยุ้ยตัวนี้สวยนะดูสิพี่จ๋ามูซิงแหวะ
แม่มันต้องสามปลั๊กอะไม่รู้อันไหนสี่ปลั๊กอะ
ใช่พี่ไม่สมประกอบอันนี้สกรีนจ้ะพี่
ของพี่เอ็มมาซื้อมาแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็พัง
มาน้องอ้อมแบ่ง 45 โลให้โปรลดพันนะจ๊ะวันนี้แม่เจนาซิส
แม่เสียทุกปลั๊กเลยเดี๋ยวมันจะติดของมันเอง
เนื้อโฟมเจนาซิสค่ะคุณพี่ น้องอ้อมแบ่ง 45 โลให้แม่แม่ Uniqlo Uniqlo two-tone เป็นสเวตเตอร์คอกลมจ้ะแม่ เฮ้ย
แป๊บเดียว
ตัวนี้ค่ะ Crocodile Crocodile ตัวนี้หล่อจังเลยคุณพี่ Crocodile แบบมีปกด้วยหุยหล่อมาก คีดคีดคีดสกรีน คีดสกรีนค่ะ
ไม่แพงหรอกเราก็ซื้อได้
มาแม่โปรลดพันจ้าเดี๋ยวน้องอ้อมแจ้งราคาเลย
ตลาดไอ้
GU
ม่วงกับรถอ่ะ
GU XL เดี๋ยวน้องอ้อมแจ้งราคาเลยจ้ะโอ้ยพี่ยุ้ยตัวนี้สวยจังวะ
ใช้แล้วแบบ
อุ้ยพี่ยุ้ยแขวนให้หน่อยน่ารักมากแม่
ใช่
โปรลดพันจ้ะพี่ปกติราคา 5,900 จ้ะ วันนี้น้องอ้อมลดให้ไปเลย 1,000 บาทถ้วนเหลือเพียง 4,900 บาทเท่านั้นจ้ะพี่เฮ้ยคอปกตัวนี้สวยจัง
นี่ว่าไหนข้างหน้าข้างหลัง
ตัวนี้ข้างหน้าPIP อ่านไม่ออกแม่แต่มันสวยนะ
ยุ้ยเรายังไม่ได้โอนค่ากาแฟให้ใช่ไหม
พี่ดูดิสกรีนเหรอปักเว้ย
6 บาท
ตัวนี้ปักจ้ะพี่มา
เราจะโอนให้ 36 นะ
โปรลดพันแม่ปกติ 5,900 วันนี้เอาไปเลยแม่ 4,900 ว่ะลดพันไปเลย น้องอ้อมแบ่ง 45 โลให้จ้ะ 2,500 เท่านั้นแม่
กดไม่ได้เลยไปที่ตู้เลย
เนี่ย สวย
นี่เห็นอะไรอะขอดูก่อนขอดูหน่อยนะ
สวยป่ะ อะไรอ่ะมาเวลเหรอพี่ยุ้ย
ใช่ค่ะโอ้กระดิ่ง
อ๋อนี่หนูขโมยมาขอโทษ <laughs> พี่มาเวลปากอ่ะโอ้ยสวยพี่ยุ้ยเอาไปแขวนเถอะ แขวนได้ไหม ได้อยู่แหละ
ตัวนี้สวยนะแต่ว่าแบบ
น่าเราชอบตัวนั้นนะที่มีลูกผู้หญิง
เนาะพี่เนาะ น่ารักนะพี่จิ๋ม มาแม่
ที่มีเป็นลูกผู้หญิงอะสวย
วันนี้ไม่มีคนแชร์ให้หนูพี่ยุ้ย
ยังไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
ไม่ใช่พี่จอมมาเขาไม่ได้มาแชร์ให้หนูไง
เขามัวแต่ยุ่งเลยดิ
ใช่ อุ้ยบอลไลน์ บอลไลน์แม่บอลไลน์
36 บาทนะยุ้ย
สกรีน
แม่ย้ำอีกรอบนึงจะเป็น
แพงจังเลยค่าแชร์แพงจังเลย ค่าแชร์36 บาทแพงจังเลย
ให้อ้อมด้วย จ้ะ
ดิสนีย์ว้าย ดิสนีย์ค่ะดิสนีย์
นี่ ไม่รู้อะไรแต่สวยมากเลยอะ
พี่ยุ้ย หุยสวยพี่ยุ้ยสวยสวยสวยู
ด
สวย
ดูแขนดิ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูให้ดูแขนแต่สวยนะ
อะไรอ่ะ
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกเหมือนกันอ่ะ
อ่านไม่ออกบอกสี
<laughs> สีเทา
ดูข้าง
แขนปากแบบนี้เลยเฮ้ยน่ารักว่ะพี่ยุ้ยตัวอะไรอ่ะเหมือนหนูเลย ก็หนูจริงนะมันคือหนูจริงนะมิกกี้เมาส์อ่ะ
ไอ้นั่นไง
หนูมันคือมิกกี้เมาส์ป่ะแม่ มิกกี้เมาส์มันคือหนูป่ะ อีก้าค่ะอีก้าแบรนด์มาแม่สกรีนมีโหยเป็นไซส์ที่ใส่ได้ทั้งหญิงและชายจ้ะมิชิโกรอนรอนสกรีน
แม่ไลน์หาหนูวะ
ได้ตรงนี้ไปแล้วโอน
<coughs> two-tone โอ้ย Uniqlo ค่ะ Uniqlo two-tone จ้ะแม่สเวตเตอร์คอกลมจ้ะพี่จ๋าสเวตเตอร์คอกลม มาแม่ มาแม่มาหือพี่อุ้ยสวยสกรีน มาแม่มาออกมาไปมาแม่มามูจิไซส์ M 45 โล 2,500จ้ะพี่110 ตัวบวกลบ ยกก้อนแม่ 4,900 ปกติ 5,900 GRL สกรีนด้านหลัง 220 ตัวบวกลบนะ 90 โล มาแม่มาเอาไปเลยเมื่อสิ เมื่อสิ แบรนด์มามากพี่
เราแชร์ไปให้แล้วเราแชร์ให้แล้วนะ
แบรนด์มามากเหมือนอะไรเลย <laughs> พีนัทค่ะ ขอบคุณค่ะพี่จิ๋ม พีนัทลิขสิทธิ์จ้ะพี่สกรีนหุยพี่ยุ้ยน่ารักจังไม่แขวนแล้วเนอะแค่นั้นแหละพอ แม่มาแล้วแม่มาเร็วค่ะ เอาไปเลยพี่ 45 โล 2,500 เท่านั้น 45 โล 2,500 เท่านั้นจ้ะ
เท่านั้นจ้ะ
ใช่เท่านั้นจ้ะ เท่าไหร่พี่ยุ้ย
เท่าไหร่
เท่าไหร่ ป้ายห้อยมือหนึ่ง
จดมาไหมอ่ะ
ไซส์ L
ดูดิ
2,500ไงคุณพี่
เออ
45 โล 2,500 ยกก้อน
นี่แต่ว่ามันจะเป็นสกรีนแบบแรก
4,900 พี่ สั่งก้อนใหม่ได้ ใครจะเอายกลูกได้เลย หรือพี่จะเอาทั้งก้อนรีวิวนี้ได้เลยนะจ๊ะ ทั้งก้อนรีวิวหุ้ยพี่ยุ้ยสวยสกรีน
พอก่อนนะอ้อมทิ้งของข้างหน้าก่อน
ได้ค่ะพี่ ครับ ใครจะเอายกก้อนนะคะแม่ ก้อนรีวิวยกก้อนเนี้ย เอาไปเลย เนี่ย เขามีโปรไหมวะวันเนี้ย
มีโปรอะไรจ๊ะ
เขาไม่ได้แจ้งน้องไว้ด้วยอ่ะ
เขาไม่ว่าง
อีโก้ค่ะ อีโก้ แม่สเวตเตอร์คอกลม สเวตเตอร์คอกลมป้ายวานโอ้ย มา ใครแบบ
น้ำ
ไม่ชอบ hood อะไรอย่างเงี้ยแม่มาเอาสเวตเตอร์คอกลมตัวนี้ไปเล่นค่ะ เพราะว่าน้องนะก็ใส่ได้ทุกหน้าทุกเทศกาลเหมือนกันนะคะ พวกนักเรียนอ่ะชอบใส่พี่ยุ้ยเขาจะชอบใส่แบบคลุมไปโรงเรียนอะไรเงี้ย จริงๆนะ ใส่ได้ตลอดกาลและนานเทิน
ห้องที่เลยค่ะเห็นเก็บ
สาคู99แม่คือ สาคู99ไปเลย มา โคซา โคซาสเวตเตอร์คอกลมป้ายวาน W55 นะแม่นะนิโกแอนว้ายนิโกแอนน่ารักจังเลยพี่ยุ้ย
นี่ก็เอง รู้สึกมาแต่โอ้โห
อุ้ยพี่ยุ้ยสวยมาก
เออมันชอบมันแบบแขนมันสวยมากเลย
ได้เลยได้เลยนะ สวยนะ เกตคีปหูยสวยสวยสวย
สวยนะ
แม่ Uniqlo Uniqlo
อยู่ในโค
หูยหล่อว่ะพี่ยุ้ยมันจริงๆไอ้พวกที่แบบมีปกคอนะ มันหล่อมากเลยอะ ตอนแรกก็หล่ออยู่แล้วนะ พอใส่แบบนี้นะหล่อเข้าไปอีกอะหล่อร้อยตลบอะ
เขาแบบเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ตลบเดียวก็เอาไม่อยู่แล้วใช่ปะ
เออ
GU GU ไซส์ S จ้ะพี่ ใช่ค่ะพี่จิ๋ม แม่มาสเวตเตอร์คอกลมป้ายวาน พี่เสียงหนูดีปะสวยมาก NYT คืออย่างวะ
อืม
เสียงหนูดีปะ ลี ลี L E E ลี L E E ลีพี่
ลีลี
ลีลีข้าวสารเหรอส่องนานๆเขาเรียกว่า แอบดู <laughs> GU ค่ะ XL เฮ้ยพี่ยุ้ยจุดยอดเลย Descript พี่มาเอาไปเลยนะจ๊ะเฮ้ยเป็นข้าวโป่งเดี๋ยววะ ข้าวโป่ง
พี่จอมไปไหน
สวยฮะ ฮะ
พี่จอมเข้ามาบ้างไหมผม
ไม่พี่จอมไม่มาเลย พี่จอมไม่เข้ามาเลยค่ะ
พี่จอมไม่มีเวลา
หนู ใช่ เขาลืมเอานาฬิกาไปใช่ไหมล่ะ
อืมขอบใจนะ
<laughs> ก็เลยไม่มีเวลานะแม่นะ มาใครมีเวลามาดูน้องอ้อมก่อน Global World ค่ะใครมีเวลามาดูน้องอ้อมนะ วันนี้น้องอ้อมจะรายงานจึ้งๆให้เลยค่ะคุณพี่ จึ้งๆให้เลยพี่อยากดูอะไรทักแอดมินไว้นะคะ ทักแอดมินไว้ อาทิตย์หน้าเขาจะตอบค่ะพี่
พอดี หายหมด
ล้อเล่นแม่ <laughs> สกรีน ล้อเล่นนะทำไมล้อเล่นอะไรแรงๆแบบนี้เป็นคนนิสัยไม่ดีเลย Black Queen เจ้าหญิงดำเฮ้ย <laughs> ใครวะเจ้าหญิงดำ พี่มาเอาไปเลยค่ะพี่จ๋ามา เซตนี้เราไลฟ์เป็นเซตที่1อยู่นะพี่นะถ้ามีพี่ลูกค้า F เซตนี้น้องอ้อมจะต่อเซต2ให้ Muscle ค่ะสกรีนแล้วก็ปรับด้วย มีคนรับเซตนี้น้องอ้อมก็จะต่อเซต2ให้ GU ไซส์ S แบรนด์มาสกรีนมีโอ้ยพี่ยุ้ย
แต่ก็ดีเนี่ย ดูดิ
สุดยอด
เออ
ไซส์ดีแม่ก็บอกแล้วว่าป้ายวานนะจ๊ะใครที่ชอบแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรเล่นไซส์อะ
อืม
ป้ายวานเอาไปเลยพี่เพย์บอยนะเนี่ย เพย์บอย เพย์บอยจ้ะ ใครเล่นไซส์อะเอาป้ายวานไปแม่ แต่ผ้าสเวตเตอร์น้องอ้อมแจ้งตลอดนะจ๊ะแจ้งเสมอว่ามันจะมีขุยบ้างพี่ๆต้องเอาไปทำนิดนึงนะคะ ทุกงานอะแม่ที่เป็นสเวตเตอร์นะจ๊ะ SDM ดีนะไม่ SPM ไม่งั้นหนูเต้นแล้วเนี่ย สวยนะพี่ยุ้ย
ซื้อทุกตัว และทุกทรง
เกรดวูด เกรดวูดตัวนี้สกรีน พี่ GU อีกแล้วอะสวัสดีค่ะพี่วรพงษ์อุ้ยหัวทิม
หัวไม่ขึ้นข้างล่างเหรอ
อุ้ยพี่ยุ้ยมันเลยว่ะ
ไม่เลย
อ๋อไม่เลยเหรอ
พอละพอก่อน
กราบสวัสดีค่ะพี่วรพงษ์ นี่ตัวอย่างหัวผ้าบางส่วนจริงๆอะมีเยอะกว่านี้นะพี่แต่ว่าน้องอ้อมอะไม่ได้เอาขึ้นให้ เพราะว่า ก็นั่นแหละไม่ได้เอาขึ้นไง อ้าวมาแล้วค่ะพี่จอมสวัสดีจ้า <laughs> พี่มาหนูไลฟ์จบเซตหนึ่งแล้วเนี่ย แม่สกรีนตัวนี้ของชีอินโหสวยมาก นี่มาเวลจ้ะพี่ หูตัวเนี้ยน่ารักมากพี่ดูดิแล้วเป็นปกคอ ตัวนี้ Star Wars Star Wars Shein จ้ะซานตาคลอสซานตาคลอส เซตที่หนึ่งจ้ะพี่ เซตที่หนึ่ง
อ๋อ ขอสองตัว
ขออีกสองตัว ชิปคลิปค่ะกุหลาบเหรอ
กุลากุลา
อ๋อกุลากุลากุ้งกุลาร้องไห้นะแม่นะตอนนี้น้องอ้อมจะร้องไห้แหละ ดันหลอก
ตัวเดียวพอโอเค
ครบค่ะพี่ สองเซตเลยไหมให้ลูกค้าเลือก พี่จอมคุยกับหนูหน่อยดิ <laughs> คุยกับหนูหน่อย พี่อยากดูเซตสองต่อไหม
ดูได้
<laughs> พี่จ๋าเซตที่หนึ่ง เจริญพรจ้ะ <laughs> พี่ว่าเราองค์ พี่ได้แฟนตัวยงอะยัง <coughs> มาแม่ เซตที่หนึ่งจบแล้ว ใครจะรับนะคะ 2,500 บาทเท่านั้น 45 โลจ้ะพี่ 110 ตัวบวกลบนะจ๊ะ หรือใครจะเอาลูกรีวิวทั้งก้อนเลยก็ได้ค่ะพี่ ปกติ 5,900 ลดพันนะคะ เหลือ 4,900 เท่านั้น เออแม่ เดี๋ยวน้องอ้อม spoil เซตสองไว้ให้ก็แล้วกัน spoil นะคะ spoil เล็กๆ วันนี้หนูภูมิใจแล้วหนูได้พร จากพี่วรพงศ์หุยเนื้อโฟม เนื้อโฟมนะพี่นะเซตสอง ใครอยากได้ F ได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเซตสองนะอุ้ย Uniqlo อันนี้น้องอ้อม spoil เซตสองไว้ให้นะจ๊ะ spoil ไว้ให้สักนิดหนึ่งนะแม่นะ หุยพี่ยุ้ย crop สกรีนเว้ย น่ารักมาก อะไรอะฟลอริดาเหรอ ใช่ สวย spoil แม่ spoil ไว้สัก120ตัว หมดแล้วจบครบเซต อะไรวะเนี่ยพี่ยุ้ย อุ้ยอันเนี้ยมันอยู่ในไพ่นะ ตัว queen อะ ตัว queen อะเนี่ย คลิกคลิกอะไรไม่รู้แม่ พี่อันเนี้ยน้องอ้อม spoil เซตสองไว้ให้นะจ๊ะ spoil เซตสองไว้ให้ ป้ายวานจ้ะพี่ๆป้ายวาน ใครรับ F ได้เลยพี่ 45 โลนะจ๊ะ 2,500 บาทเท่านั้นนะ เนี่ยน้องอ้อม spoil ให้ดูแม่ แม่น้องอ้อมลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวน้องอ้อมจะไปดูงานใหม่มาให้ว่าน้องอ้อมจะไลฟ์อะไรต่อดีนะแม่แม่นะ อันนี้เป็นเซตสองนะจ๊ะ น้องอ้อมเก็บไปเป็นความลับให้พี่ลูกค้าไปลุ้นเอง ใครรับเซตหนึ่ง F ได้เลยนะแม่นะ ทักแชทได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ